ครับสวัสดีครับก็ตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้เรา สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นก็คือ ตัว ลดแรงดัน จากโวลต์สูงๆให้เหลือเป็นโวลต์ต่ำลงมาเพื่อที่จะเอาไปใช้กับงาน ที่มันมีขนาดตามสเปคที่เราต้องการนะครับนู่นจากแผงนู้น เป็นแผงโพลี 280 วัตต์ ก็โวลต์ออกมา 41 โวลต์ โวลต์ลอยนะครับ ก็ผมจะเอามาใช้กับพัดลมแล้วก็หลอดไฟเนี่ยครับพัดลมตัวนี้รับ 12 โวลต์ ผมก็เอาโมดูลตัวนี้โมดูลปรับลดแรงดันเนี่ยมาใช้ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันครับเรามี แรงดันที่สูงเราสามารถเอามาใช้กับ โวลต์น้อยๆหรือแรงดันที่น้อยๆ ให้สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่ครับผมก็เอามาดัดแปลงเอากับพัดลม ระบายความร้อนให้เขาด้วยเพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเราได้นานๆ